น้องบรรยากาศเดิมๆกลับมาอีกแล้วกับ กลุ่มปิดโตเกียวมิวสิก EP นี้ EP ที่ 37 มนต์รักเด้งดึงพี่น้องบรรยากาศลงละครกลับมาแล้ว ทุกคนก็กำลังท่วนบทสอมบทกันอยู่ ที่ขาดบ่ได้เลยคือนี่ทีมหลังบ้านเข้มแข็ง อาหารเยอะมากน้องน้ำตาลมาดูสิ มีอะไรบ้างนี่อันนี้สิ จากน้องเต้าตาหวานน้องสแตมนี่ น้ำส้มอันนี้ ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งขนมหวานนี่ยังนี่ กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ
<coughs> กะหรี่ปั๊บ ผัดกะเพราอีก อุ้ยมันเป็นลงท่านพี่น้องเบิ้งที่ล่ะเบิ้งที่ล่ะพอล่ะ จะว่าแกงอีหยังแกงอีหยังนี่ พี่ของหวานอีก
หัวคือหัวกูก็เหลือบมองๆนี่
สิว่าขอแหงต่างๆของหวานก็มีพี่ละโอ้ย ขนมไทยอะไรเทียมท่าน ขนมชากระชื่อ หัวแหงต่างๆตรงนี้โอ้ย ขนมไทยอะไรเทียมท่านก็มีพี่เบียนสวัสดีครับพี่เขาไป
มีน้ำปลาด้วย
นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็มีหอดคนภายนอกมาเอาลงท่านไปกินนะครับเขาไปไหนบุคลากรกินให้พ่อใหญ่เขาไปไหนคนข้างนอกก็กิน
ลงทาน
พี่ ผมฝากให้ไว้ เจ้าในกับขอบคุณเด้อครับขอบคุณทีมหลังบ้านขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิกทุกท่านเลยนะครับที่เมตตาอาหารและเครื่องดื่มให้พวกเราได้อยู่ได้กินกันพี่น้องนี่หลักหักกันของแท้โอ้ยมาเอาไหมหักกันของแท้เลย นี่ละ FC โตเกียวของแท้แม่นบ่ของแท้เขาเจ้าก็สนับสนุน
เปียไก่หมุนเด้อ
ซื้อบัตรกลุ่มปิดอีกคือเก่านะครับการ support ที่ดีนะครับพี่น้องบ่จำเป็นต้องเอาเงินให้มากไม้ไกลกอง ซื้อบัตรกลุ่มปิด129 บาทพวกเขาก็ถือเป็นการ support ของเขาแล้วหลายหลายชีวิตในตรงนี้พี่น้องยังต้องการล่อกำลังใจจากพี่น้องอยู่เด้อฝ้าวซื้อมีอะไรอีกมากมายเลยเหลือไก่หมุนอีกจักตัวไก่เว้น
50
50ตัวพี่น้องเหลือไก่หมุนอีก50ตัว ขอบคุณหลายๆครับจากพี่ป่านไก่หมุนนะครับเราก็จะมารีวิว เค้กลอดช่องจากฟินแลนด์คาเฟ่
เท่านั้น
ส่งตรงจากอุดรธานีขออนุญาตออกมาเด้อนี่
เปิ้ล
อุ้ยซีซันแบบหนาท่านมาก
อันนี้อีกชิ้นหนึ่งค่ะ
แล้วก็ อันนี้อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็มีไข่ปลาคาเวียร์ใช่ไหมครับ
เป็น มะพร้าว
ก็แมนบอกเอียงเนี่ย
ไข่ปลาคอค่ะ
ไข่ปลาคอโอ้มีไข่ปลาคอ
อันนี้มีน้ำซอสด้วยนะคะ ให้ราดหน้า
ว้าว
อืม
ก่อน
น้ำซอสแม็กกี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้จะเป็นน้ำหวาน
ใช่ บีบก่อนหนึ่ง
บ
โอ้
เปิ
ีบ
ยเยอะมากเยอะมาก
้ล
หรือจะดูดก็ได้
โอ้น้ำเยอะมากเลย
อันนี้อันดอกไม้นี่ กินได้บ่นี่
กินได้ค่ะใบเตยก็กินได้
กินได้ อยากกินใบเตยกินเลยไม่
เดี๋ยวเรามาขออนุญาตชิมนะครับ
กินได้ทุกอย่าง
นี่โอ้โห
เอาใบใหม่ก่อนเลยพูดจริงจัง
แบบฟีนเลยโจกลงไปนี่มีแตลอดช่องเรากับเค้กพร้อมเรากับไข่ปลาคาเวียร์น้ำเห็นบ่เนี่ยลอดช่อง ขออนุญาตกินคำใหญ่นะครับ
บ่ นี่กินใบใหม่ไว้อะไรเนี่ยนี่
สมความลำลือหรือ
ไป ไปไหน
มัน น้ำมันเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำเขาเรียกว่าน้ำยามันสิ
น้ำยา
น้ำตาลโตนดมันหอม แล้วมันก็ได้ความฟินของรสช่องวัดเจด แล้วก็เค้กนุ่มๆแบบมันกินแล้วมันสัมผัสแบบ
เปิง โอ้ อันนี้ได้จักบาทนี่ จ้างรีวิวนี่
จ้างรีวิวได้จักบาทบ่
ได้จักบาทนี่
ก็ได้จักบาทเสีย
คือบอกครั้งเนี้ยเนี่ย
เสียเงินซื้อเค้กกินเองพร้อม
คือโฆษณาครั้งเนี้ยเนี่ย ตัวน่ะเบ้ยกินมามันน่ะยูทูบเบอร์ แล้วเบิ่งปกติน่ะสวบเอาสวบเอา อันนี้ก็ติรีวิวรีวิวเกิน
ดอกไม้กินได้ด้วยนี่
เอาก็ว่าจะไว้ข่อยกินเนี่ย
เลย
พอเศร้าเศร้าเศร้า
อ้าวโอ้ ให้เบิร์ดให้เบิร์ดเด้อข้าวเดี๋ยวให้เบิร์ดเด้อ
เออเอา
เปิงเปิงครับ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ โอ้ยตายตายตายโอ้ย
มาสิส
มัครเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนแม่ จ่ายเรื่องเรื่องของมันจ่ายหรอกจะกินแบบนี้
อืม
แซ่บปะ แซ่บพี่น้องต้องลองเด้อแซ่บสุดยอด อะไรยัง
พยาน
เป็นยังไงนี่
พยานพ่อค่ะ
อันยังลูกหล่ะ เอาเนี่ยหมูเรื่องเนี่ยมา ไปนั่งร้านนี้เขาปีอยู่แล้ว
เออเอามาเต็มให้เนี่ย
อันนี้เป็นข้าวหาดเอามาจะได้กิน
ปากเป็นเริ่มอ่ะ
มันไม่ได้ขายกับกินเนื้อ
เออเนื้อยังนี่
เนื้อเปื่อยหมา
ปากไฟมันมา
เรากินนี่ลีเนี่ยหนูเสือเด้หนูเสือเด้หนาแล้วคืออยู่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเปื่อยหมา
เอามาเต็มให้เนี่ย คอยเจ็บปาก คอยเจ็บ คอยเจ็บปากมาก
ผมขึ้นในฟันดีดีเลยตอนนั้นเลย เดี๋ยวเขาเดี๋ยวปัก นิมนต์เจ้าค่ะ เอา
เจ้าปานอธิการไร อันไม่ให้บูดแล้วเป็นยังไงเป็น
รีโมทแล้วเนี่ย
เอาไปขอยืมไส้ด้วยไงสี
นมัสการหลวง
ไม่สีไม่ขอยืมไส้ด้วย